ท่านผู้ชมได้มีโอกาส
สูตรอุบลนี่ว่า
เอานั่งที่พ่อ
พ่อ
มันบ่หลายตัวดอก
คุณพ่อปรีชานะคะ
ปีศา
คุณพ่อปรีชามาแล้วนะคะ
เอาเข้าเจ้าเด้อพ่อเจ้า
บ่ได้เห็นกันงวดวังพานนะคะ เดี๋ยวงวดนี้
เอาบ่ได้หรอกเขาบ่ขาย
จะพาถามเล่านะคะ
เขาว่าขายเขาไปคืนหมด
เขาไปคืน
งาน
ฮะ
เอานั่งเว้าสู่ฟังนะ
มาเว้าสู่ฟังหน่อยพ่อ
เขาว่าขายให้ไหม
เป็นจังใด
ฮะ คืนนั่นแหล้วเขาไปคืนนั่นแหล้วบ่ได้
ดีปานใดล่ะมาเฮ็ดเนาะเพิ่นจะให้เพิ่นให้ล้นนะ
นี่มันกระสูตรอุบลที่เข้ากันเหรอ
ให้ให้โลด
มาหัน งวดก้อนกับเขางวดนั่นกับเขาอยู่เนี่ยเห็นบ่อนสามเจ็ดน่ะ
ครับ
อันสามเจ็ดเขานี่เนาะอันบ่
ค่ะ
โอ้สามแปดบ่เออสามแปดนะ
สามแปดสามแปด
พิมพ์มันซื่อๆมันเนาะ
เออเพิ่นบ่ได้ยากที่เพิ่นหูจัก
งวดนี้ เดี๋ยวนะ งวดมาหันเที่ยววันนั้นให้เบิ่ง
ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานที่ว่าเพิ่น
วันจันทร์เนาะ
วันจันทร์
นั่น
งวดวังหัน งวดวังพาน
ๆอืมวันอังคาร วันอังคารวันจันทร์เนาะ เอาวันจันทร์นี่เบิ่งดูเขาครับ เขาทั้งบนทั้งล่างเลยผมซื้อหกหกสองนะ ออกหกหกหนึ่งมันน่ะเลข
โอ
นี่เนี่ย้
ผิดตัวเดียวเนาะพ่อ
คิดแต้มเดียวงวดก่อนเพิ่น ซื้อสี่ สี่ศูนย์ห้ามันก็ออกสี่ศูนย์สี่
นั่น
งวดก่อนผมบ่ได้เด้งวดก่อน
งวดงวดนี้งวดเมื่อวานได้บ่
ได้อยู่บ่ได้หลาย
แต่บ่ได้หลาย
ได้คือทุนขึ้นน่ะหมื่นกว่าบาท
แต่ก็ยังดีอยู่
อ๋อ ได้อยู่บ่ได้หลายนะคะ
หมื่นกว่าบาท
นั่น
อืมก็ดีอยู่
บ่ได้หลายหมื่นกว่าบาท
เออ
ส่วนได้หลายจักสิซ้ำใดล่ะเนาะพ่อเนาะ
แม่นมันบ่เข้าเลขท้ายสามตัวก็ หกสี่หนึ่งของผมมันเจ็ดสี่หนึ่งมัน ใบหนึ่งอันเจ็ด หนึ่งสี่มันเนาะ
อืมครับ
ก็เลยบ่ได้นั่นนั่นบ่น่ะเลขท้าย มันแหกไปจังซั่นน่ะ แหกมาได้ วันจันทร์นี่ของไหนนะวันจันทร์ วันอังคารครับ เดี๋ยวจะวันจันทร์เดี๋ยวเบิ่งกันมันเข้า เข้าสู่ทุกบนนี่แหละ นี่เดี๋ยววันจันทร์เห็นบ่เนี่ย มันมีสี่ตัวหนึ่ง สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าเท่านี้นี่บ่ได้กลับยากไว้ผมเนี่ย
อืม หลักสี่
เออหลักสี่บ้านหลักหนึ่งก็มีเนี่ย สิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหกเนี่ยซื้อสิบหกหกสิบเอ็ดก็ได้รถ
ค่ะ
ผมมันมักสองเนี่ย ผมซื้อ มาสองมากับหนึ่งมาเนาะมาหนึ่งสิมายากเจ็ดสิบเอ็ดก็ซื้อเด้
ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดหน้าผมตายว่างรถเหยียบอยู่อันอยู่ฝากทอมาน่ะ
ค่ะ
ชื่อว่าร่องน้ำคุณศรีรักษาน่ะนายรองจำลองศรีรักษาน่ะเลขฟ้าโล่งมันเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
ย้ายไปเมื่อนั้นไปเอาเขาเบ้าแล้วได้ซื้อเจ็ดสิบเอ็ดมัน
นี่ก็คืองวด
บ้านเนี่ยผมเลยมักตัวนี้มันเลข มักสองหกหกสองผมเลยซื้อ มันสิตองหน้าผมเลยว่าคือมันออก สี่สี่หกเห็นบ่
ค่ะ
เลขบนแต่ว่าล่างมันออกแล้วสองสี่สี่สองมันออกแล้วผมก็มาคือกันมันออกทั้งบนทั้งล่างแล้วมันสิมาออกตัวนี้มันต้องออกล่างเด้อคันมาออกบนวันสี่หก ก็เลยซื้อตัวนี้ล่ะ
ไหลลงมาหาวัด
อ๋อ
<laughs> งวดนี้เนาะ
งวด
งวดต่อไปบ่
ค่ะงวดต่อไปเฮ็ดไปพ่อ
เออต่อไปก็นี่ล่ะวันอังคารเดี๋ยว
เอาเอาเอาให้เบิ่ง
ไหน
งวดต่อไปเอ่อ
แหน่จ้ะ
ขอเบิ่งงวดต่อไปบัดนี้ครับ
ค่ะงวดวันที่หนึ่งธันวาเด้อพ่อเด้อ
ครับวันนี้อังคารวันที่หนึ่งธันวา
หนึ่งธันวาค่ะ
อืมนี่ล่ะ
นี่บ่ได้แล้วแม่นบ่พ่อ
มันก็มีหลักสี่เก่ากันนะ
โอ้
วันอังคารนี่เนาะเนาะอังคารเนาะเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม
เออ
ตัวเพิ่นมักเพิ่นก็กาไว้ล่ะตัวเพิ่นมักอะ
เจ็ดแปดวงกลมไว้นะบ่
ใส่ตัวหนักตัวเน้น
แม่น ตัวเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเนี่ย ห้าหกตัวนึง เนี่ยตัวเพิ่นมักอะเพิ่นมักตัวนี้เพิ่นวงไว้สามสี่งวดที่มาเนี่ยวันอังคาร
งวดสิมาแม่นบ่พ่อ
ห้าเจ็ดมีบ่ครับห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดมีครับนี่น่ะ
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าหกห้าเจ็ด
เจ็ดแปด
บ่แม่นมีหลักห้ามีสามตัว
ค่ะ
ห้าแปดห้าเจ็ดห้าหก
ครับ
บาทหลักเจ็ดมีตัวเดียวหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักห้าหลักเท่านั้นเกินนั้นไปบ่มี
จ้า
วางซั่นนั่น
อ๋อ นี่คืองวดวันที่หนึ่งธันวาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ตัวเด็ด
แต่ว่าคันมันออกวันพุธวันหนึ่งวันเปิดแท่งน่ะ
เด้
วันพุธวันพฤหัสนี่แม่นคักอีหลี
อืม
อ๋อ
แล้วผมสิเปิดเบิ่งก็ผมสิได้วันพุธเนาะ
จ้า
เอาเปิดให้เบิ่งนี่วันพุธเนาะ นี่วันพุธเนี่ย เนี่ยเพิ่นวงไว้แม่นหมดเนี่ย เคยออกห้าแปดก็ได้เนี่ย
อืม
วันพุธ สี่ห้าห้าแปด สี่เจ็ดเนี่ย
มันสิตรงแม่นบ่พ่อ
อัน
ตรงเป๊ะเลย
เลขวันพุธวันพฤหัสนี่แม่นคัก
แม่นคัก
จ้า
วันพฤหัสเด้อบัดวันพฤหัสมันออกสองห้าแปดผมเคยถือ
ให้ อันนี้สถิติเก่าเนาะพ่อเนาะ
สถิติเก่าเออ วันที่พฤหัสบดีเนาะ วันพฤหัสนี่แหละนี่แหละ
อืม
ก็นี่แหละห้าแปดบ้านเปิดแท่งนี่
เออ
นี่ห้าแปดสองห้าแปดรถถือ
อืม
มีเท่านี้ล่ะ
แต่เดี๋ยวขอเบิ่งงวดที่สิมานะจ๊ะงวดวันที่หนึ่ง
ขอเบิ่งงวดวันวันที่หนึ่งธันวาบ่หันเบิ่งครับ
โอ้มันวันสิมาน่ะ
ค่ะค่ะให้
เกิด
นี่วันที่วันอังคารเนาะนี่แหละครับนี่
จ้าจ้าให้พ่อเด่นให้นะจ้า
นี่แม่นบ่จ้ะ
เออเนี่ย
ตัวเด่นตัวหนักไหม
ตัวเด่นนั่นมาหาบางหันนั่นจำ บ้านนาดนั่นน่ะสมนั่นล่ะ
ค่ะ
จำสมนั่นน่ะเพิ่นก็มักตัวนี้คันบ่ออกเจ็ดแปดเพิ่นก็ว่าโลดไล่โลดนั่นห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด คันหลักห้านี่ว่า
จ้า
กับเจ็ดแปดเพิ่นก็มักอยู่
ค่ะ
แต่เพิ่นสิวงให้
สามสี่บ่จ้ะอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวๆนี่แหละเดี๋ยวๆเลขเพิ่นเพิ่นเพิ่นเขียนไว้อยู่
อืม เอา
อยู่นี่ล่ะนี่
แสดงว่าหลักหานี่มีหาเจ็ดอยู่เนาะพี่น้อง
มีสาม
ห้าหกห้าเจ็ด
หา
คู่
ห้าแปด
อืม
สามหาง
เดี๋ยวเลขงวดที่มาเพิ่นวงไว้แล้วว่าหั่น
ค่ะ
มาเดี๋ยวนี้บ้านนาด มาแต่บ้านนาดว่าหั่น
มันแต่ปนาดบ่พ่อ
อ๋อก็มาแต่บ้านนาดบ่จ้ะ
แม่น
มีผมมี
ๆนี่ปากกาแดงเราเขียนไว้
อ๋อนี่บ่เลขคู่
อ๋อนี่บ่ตัวเด่น
นั่นนี่ล่ะ
สองสี่คู่
ห้าแปดเจ็ดแปดแปดหกห้าสองนี่บ่พ่อ
แม่นนี่เท่านี้ล่ะ
ใส่ใส่งวดงวดสิมาบ่ครับ
แม่นแม่น
งวดวันที่หนึ่งธันวาค่ะ
อืมเลือดตัวแดงๆ มันที่หนึ่งธันวาเนี่ยนี่แหละเลขจารย์สมที่ว่า
โอ้
อันถือเก้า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 
เก้าเก้าเก้าเจ็ดนะบ่
ห้า ห้า
แม่น
ห้าแปด
นั่นน่ะเพิ่นให้ถือสามตัวเลยเก้าเก้าเจ็ดเลย
เจ็ดแปดแปดหกห้าสองแม่นห้าสองบ่น่ะ
จ้า
แม่น
เนี่ย
แม่นห้าสอง
บ่ได้
ห้าแปดเจ็ดแปดแปดหกห้าสองเท่านี้บ่จ้า
เอ้า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดอยู่ข้างล่างนี่ก็สิบ่งามอยู่บ่ครับนี่
อันนี้เด้พ่ออันนี้แม่นหยังนี่จ้า
เออแม่น เออเพิ่นเขียนเติมไว้อยู่ดอก
อ๋อ
เขียนเติมไว้
อืมมีห้าเจ็ดห้าแปดได้ดิล่ะพี่น้อง
คัน นี่แม่มีมีเท่านี้แม่นบ่
มันมีแล้ว
อืม
มีหนึ่ง
มีเท่านี้มีมีเท่านี้ล่ะมีสี่ตัว
สองสาม หกคู่หกหางเนาะ
อืม
พอเนาะ
นี่ล่ะ
บ่อันนี้ห้าแปดตรงกันเด้นี่
มันเดียวกันอยู่
อ๋อ
แก
มันเดียวกันอยู่ห้าเจ็ดก็ตรงกัน
เอาเอามาเพิ่มห้าเจ็ดจักหน่อยซะนี่
แม่น
เออนี่
อืม
ผมเพิ่มห้าเจ็ดไว้ซื่อดอก
ครับห้าเจ็ดผมมักอยู่
อันนี้มันซ้ำเนาะอันนี้ซ้ำ
แม่น ซ้ำ
ห้าเจ็ดมันเข้ากับเลขระดับเซียนเขาเจ้ามา
อืม
จ้าจ้า
ระดับเซียน
มีมีเท่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
ครับ
นี่ล่ะงวดที่มามีเท่านี้ล่ะ
อ๋อนี่สำหรับ
นี่เพิ่นเขียนไว้แล้วว่าหั่นล่ะมาเด้อนี่มาแต่บ้านนั้น
ค่ะค่ะ
มาใส่รถมอไซค์บ้านแดงงวดรถมอไซค์
เพิ่ง เพิ่งเอามาสดสดร้อนๆแม่นบ่พ่อ
ครับสดๆหั่น
ก็เลยมาพ้อเนาะจ้า
สดสดร้อนๆนะคะโอ้ย
เพิ่นก็ว่าอยู่คักแล้วบ่
ค่ะ
บ่อนคักกันคือว่าเลขหกสี่หกมาอันดับหนึ่งหกเจ็ดมาอันดับสอง สองสี่อันดับสามมันเอาเลขมาหั่น
โอ้งวดที่ผ่านมาน่ะ
ครับ
เมื่อที่ผ่านมาน่ะคันเจ้าสิซื้อซื้อรถผู้ใดคันบ่ซื้อก็ซื้อให้นะสี่หกหกสี่คันซื้อได้ซั่นนะว่า
ค่ะ จ้ะ
อืม
แต่ว่าข่อยบ่ซื้อข่อยซื้อเงินสดแล้วเขาก็มาคืนซั่นดอก
อืม
ซื้อซุมเซานั่นแหล้ว
ค่ะ
คันบ่คืนเอาเครื่องค่าบ่บ่เอาเครื่องค่านั่นว่าบ่ได้ก็บ่เอาซั่นนะว่า <laughs> ว่าควบเดียวโลดคันให้เต็มสิเอาอยู่ซั่นดอก
จ้ะ
แต่เครื่องค่าบ่เอา
ก็เลยบ่ได้ซื้อติจ้า
ก็มาเอาลอตเตอรี่ถึกใบเดียว
อืม
ผมมักหาเก้าแห้งมาหั่น
จ้ะ
ก็หาเก้าล่างซื้อลอตเตอรี่ตั้งสิบใบพุ่นหาเก้าน่ะเมื่อวานไปอุดรกับยายก็ไปซื้ออีก บอกเขาไว้ให้มันโทรไปบอกเขาว่าหาเก้าไว้ให้เด้อจักสิบใบเด้อบัดนี้
นี่ละเนาะ นี่ละเนาะ คุณพ่อ
ครับ
ห้าแปดเจ็ดแปดแปดหกห้าสองแล้วก็ห้าเจ็ดนี่เนาะงวดสิมานี่เนาะงวดวันที่หนึ่งธันวาที่จะถึงนี่
ครับ ครับครับครับ
นี่นี่นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่าหันมันคักบ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
บ่ทันร้อยบ่
เออ
ก็อันนี้ให้ไปเบิ่งก่อนเนาะ
ให้ไปเบิ่งก่อนเพิ่นน่ะ
อ๋อ อันนี้
เพราะว่ามันต่องวด
อันนี้มาเป็นน้ำ
มา
คร่าวๆ
จิ้มเป็นน้ำจิ้มก่อน
เป็นน้ำจิ้มเป็นออเดิร์ฟก่อนตอนนี้
เออเออ
เป็นออเดิร์ฟ
เอานี่ค่ะ
แต่ว่าของผมมันมี
ฟัง
มันมีหลายอั่นสำนักอะนะ
จ้ะ
ค่ะ
เป็นสูตรนี่สูตรอุบลนี่เคยถือมาตลอดนี่
ค่ะ
อืมสูตรอุบล
ตลอดปีปีกายก็ถือ
จ้า
ปีนี้ก็มาถืออีก
ค่ะ
เริ่มเริ่มแรกตั้งแต่เก้าเก้าสี่มาน่ะ
จ้ะ
ตลอดตลอดมาตลอดมาก็มาหนีเลขเจ้าของนั่นงวดสามแปดก็หนีเอาแต่
อืม ค่ะ
อืม
เลขดังซุมเพิ่นน่ะมันเลยหนีเลยบ่ได้กัน
ถ้าคัดกรองหลายๆสูตรใส่กันแม่นบ่พ่อ
ครับครับครับ
ถ้าคัดกรองซะก่อนเนาะ
บ่หัน
งวดนี้เราเอามาเป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะท่านผู้ชม
เออ คัดกรองแล้วบ่หันให้ว่ากับอาจารย์เสาผู้ให้เลขอะเนาะ
นี่ค่ะ ห้าแปดเจ็ดแปด
จ้ะ
เราก็ว่า
แปดหกห้าสองห้าเจ็ดห้าแปด
อันดับหนึ่งนี่มาสี่หกโอ้ยคักแล้วสี่หกนี่ว่า
แปดนะคะ
บ่ต้องกลับเพิ่นแล้วว่าสี่หกตรงๆเลยเพิ่นว่า
ค่ะก็บ่ได้กลับอีหลี
บ่ได้กลับอีหลีแต่ว่ากระโบกบนล่างไว้เนาะน่ะ คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นมันก็พลาดอยู่นอนบ่
ครับครับ
แม่น
จ้า
เออ
จ้ะ
เราก็ต้องบนต้อง
มันต้องบวกกันน่ะ
เอาจ้าพ่อ
ล่างไว้นะครับ
บวกบนล่างไว้บ่ให้มันสิพลาดมัน
กันกัน
ค่ะ
ครับ
กันพลาดเนาะ
จ้า
แม่นจ้ะ
อืม
ใกล้ๆเมื่อสิไปหาพ่ออยู่เด้อ
เออใกล้
ไปเอา
อืม
รอบโค้งสุดท้าย
หือ ของสุดท้ายบ่
ค่ะโค้งสุดท้าย
บ่เห็นหน้าโดนแล้วเนาะบัดนี้ก็
บ่
ถือว่าเป็นโชค
เกี่ยวเข่าบ่พ่อเกี่ยวเข่าติ
เกี่ยวข้าวกับยายบ่ว่า
ถือว่าเป็นโชคอยู่ได้เห็นนะครับ
โชคดี
เขาว่าให้เงินเดือนนี้เนี่ย
โชคดีเราแวะมา
ซื้อหน่อยๆบอกว่า
ดอนปูตา
เขาไปคืนซื้อหน่อยนี่
อ๋อ
ยังบ่ทันได้เงินก็มี
เอ้ยบ่กลับเลย
บ่ต้องกลับเด้อซื้อตรงๆเด้อ
บ่ต้องกลับเลย
โอ้ยเลขเรา
ซื้อตรงๆบ่ต้องกลับตรงๆโลด
สุดยอดเด้อค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าบวชไว้อยู่
บ่กลับเลยเด้อค่ะ
อันนี้มื้อแลงเขาจะเอาเงินมาให้เขาว่า
อืม มื้อแลง
นี่ครับ
ซื้อเท่านี้บ่พ่อซื้อเลข
ฮะ
ซื้อเท่านี้คู่หนึงบ่
นี่งวดวันที่สิบหกที่เราได้นะครับ
บ่ซุมหนึ่งก็ไปเอาแล้วเงินนั่น
อ๋อ
เออ
เราได้แค่นี้ใบนี้สำหรับบินนี้ได้เท่านี้ว่าซั่นเราว่านี่
เออสำหรับปีนี้เท่านี้
บ่บ่กลับเลย
ตรงๆแล้วบ่กลับพี่น้องนี่
บอกตรงๆ
สองสี่แล้วก็สี่หกสองห้าสามห้าเท่านั้นที่เรา
เออ
ซื้อสี่
ลงทุนที่มา
เท่านั้นล่ะ
คู่
อืม
เออเท่านี้ล่ะ
อ่าสี่คู่สี่หางขอเบิ่งหน่อยค่ะ
เออ
สี่คู่สี่หาง
สี่คู่สี่หางนะคะ
ที่จริงนี่ซื้อหลายอยู่สิบคูณสิบเขาไปแล้วพ่อ
นี่ นี่ค่ะ นี่จ้ะเราถือ
นี่ว่า
ครับ
เอาเท่านี้ล่ะเอาห้าคูณห้าซะ
นะคะงวดที่ผ่านมา
เขาให้ครึ่ง
มันเลขดังโพดมันน่ะ
บ่ได้กลับเลยนะคะเลขเรา
อืมนั่นล่ะอืม
สองสี่สี่หกสองห้าสามห้าเท่านี้ค่ะ
ครับ
เน้นเน้นเลยเนื้อเนื้อ
บ่ได้กลับ
บ่ได้กลับเลยเนาะพอเนาะ
บอกไผก็ซื้อรถ
ครับ
โอ้ย
แต่ว่ายายผู้อยู่ฮ่องกงก็โทรไปบอกมื้อเช้าโทรไปหาถูกบ่ล่ะเขาบ่ขายให้เลยว่าซั่นคันเขาให้สิได้อยู่ซั่น
<laughs> ค่ะ
ผู้อยู่ฮ่องกงว่า
อ่านี่สำหรับ
จ้ะ
บินนี่นะคะ เราบ่ทันได้ไปเอาเงิน
เงินมื้อแลงเขาจะมาให้ว่าซั่น
ค่ะ โอ้ย
มื้อแลงสิไปให้ดอกว่าซั่นเขาว่าน่ะ
แน่นอนแน่นอน
อืม
สำหรับมื้อนี้ก็เลขตัวสีแดงกับมันนั่นล่ะเนาะ
อืม
แม่น
ที่เราเอาให้
ผู้ใดมัก
มื้อนี้เอาไป
ตามนี้นะครับ
ก็ค่อยซอมไว้เบิ่งไว้หา
อืม
อืมความเออ
ลอตเตอรี่ไว้เนาะ
สำหรับคลิปนี้เอาเป็นน้ำจิ้มก่อน
เออเออ
น้ำ
ว่าซั่น
เออ
จิ้มน้ำ
เราว่า
น้ำจิ้มก่อน
จิ้มค่ะน้ำจิ้มว่าซั่นแล้วว่า
คลิปหน้าค่อยไปตามต่ออีกนะครับเอาเป็น
เอาน้ำจิ้มก่อน
<laughs>
น้ำจิ้มก่อน
เออๆ
ก่อนนะครับ
มันพลาดสองงวดเนาะ
ค่ะ
โชคดีนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อพอปีซ่าเพิ่นมาให้
งั้นอยู่ นั่นล่ะมัน
ขอบ
แนวทางเฮามื้อนี้นะครับ
พลาดมาก็
อืม
นี่ล่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้เรานำแหน่เด้อ
งวดก่อนนี่ล่ะมันพลาดมาน่ะ
จ้า
ต้องมาย้ายว่าดอกสินำอยู่บ่มันพลาดมาซะเอ้า
<laughs>
บ่นำสิได้คืนบ่นะ
แม่นอยู่จ้ะ
อา
สั่งเอาหินมาลงหน้าบ้านไว้แล้วค่ารถซั่นว่ามันสิได้บ่ล่ะซั่นว่า
นั่น นั่นได้เห็นเลย
ก็ได้ลอตเตอรี่ก็ซื้อยี่สิบใบเนาะยี่สิบใบนี่ก็ได้ทุนคืนพอดีไปเอาเงินนำสาลิตมาหั่น
จ้ะ ค่ะ
อืม
สองพัน
โอ้ ได้ทั้ง
พันเก้าหกสิบบาท
ได้ทั้งลอตเตอรี่
เขาหักค่า
โอ้พัน
ค่ะ
นั่นแล้วติ
เขา
ได้
ได้ใบหนึ่ง
หักหกสิบบาทพัน
ทั้ง
ได้ใบหนึ่ง
เก้าสี่สิบบาทเออสิบบาทสี่สิบ
หักสี่สิบบาท
เอาเท่านั้นเด้อคันถึกใบหนึ่งคือทุนขึ้นว่ายี่สิบใบใช่ไหม
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของคุณพ่อปรีชาเล่านะคะ
เลยเอาเท่านั้นงวดนี้มัน งวดก่อนบ่ได้ทุนขึ้นสามสิบสามใบ
เพิ่นก็ให้แนวทางมา
อ่า
ตัวสีแดงๆที่แอดให้เบิ่งแล้วนะคะจะค่ะจะมีอยู่ห้าหางนะคะ
อันนี้
น้ำจิ้มค่ะ
จำสมนี่เนาะ
น้ำจิ้ม
เป็นผู้เขียนเราวิจัยมาแล้วเรามักจังซี่เราก็บอกเมียเราอยู่คันสิซื้อสี่สี่หก
ครับ
แล้วก็หกหกหนึ่งหกหกสอง แต่มันซื้อบ่ได้เราว่าเราก็ได้แต่สามหมื่นอยู่
จ้ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะ นี่ก็คือ ตัวเลขแนวทางของคุณพ่อปรีชานะคะ ที่ เมื่อนี้แอดก็ได้ เห็นเล่าเจอเล่าอยู่ที่ดอนปูตาค่ะ ก็เลยขอแนวทางนำเพิ่นมาเพิ่น งวดที่ผ่านมาเพิ่นถูกนะคะเพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่ นี่ค่ะงวดนี้เพิ่นได้มาแล้วเพิ่นก็เลยให้มานะคะ แนวทางมือ งวดวันที่ หนึ่งธันวาคม สองห้าหกสามนี้นะคะ ก็จะมีห้าแปดเจ็ดแปด แปดหก ห้าสองห้าเจ็ดเพิ่มเติมค่ะ เพิ่มเติมนี่ก็คือของ คุณพ่อปรีชานะคะสี่สามสามสี่ค่ะท่านผู้ชม ฝากพี่น้องเอาไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้องวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนถูกหวยรวยเงินนะคะ รวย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 ๆค่ะ สวัสดีค่ะ